ตอนนี้กำลังดูข่าวอเมริกาเรื่องหุ้นนะคะ ทุกเช้าจะดูข่าวโอ้ตอนนี้ก็ตลาดหุ้นของอเมริกานะคะนะเขียวขจีค่ะ ดาวโจนส์ก็วิ่งขึ้นไปถึง สี่ร้อย กว่าจุดนะคะนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็เขียวค่ะ และก็ Nexus ก็เขียวตลาดเทคโนโลยีก็เขียวนะคะ ตลาดเทคโนโลยีนะคะพุ่งไปถึงนะสองร้อย กว่าจุดค่ะนะ วันนี้ก็ถือว่าดีมากส่วนบิตคอยก็นะเป็นลักษณะของ sideway วิ่งวิ่งขึ้นนะไม่มากเท่าไหร่นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะนะในส่วนของคริปโตนะคะ ดูแล้ว Ethereum ก็จะวิ่งแรงอยู่เหมือนกันนะขึ้นขึ้นไปที่ หนึ่งพันสามร้อย แล้วนะคะ จากที่มันตกไป สองพัน เอ้ย หนึ่งพันสองร้อย นะคะนะแต่เชื่อนะคะว่ามันจะกลับตัวเร็วๆนี้ค่ะ เพราะมันใกล้จะสิ้นปีนะคะในความคิดส่วนตัวนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ โดยตลาดคริปโตนะคะ ผันผวนสูง หุ้นก็ช่วงนี้ก็ผันผวนสูงด้วยตลาดโลกนะ ดัชนีผู้บริโภคอะไรต่างๆนะ มันก็ทำให้ตลาดผันผวนสูงนะคะ แต่ความคิดส่วนตัวนะคะ เป็นการแบ่งปันนะคะ ในช่วงของไตรมาสที่สี่นะคะนะช่วงเดือนนี้จนถึงปลายเดือนนะคะ มีโอกาสที่มันอาจจะกลับตัวได้นะคะ นี่ก็คือข่าววันนี้ค่ะที่มาแบ่งปันนะคะนะ ส่วน Luna Classic นะของชุมชนนะคะ ตอนนี้ก็ รูปทรงนี้นะคะ ถ้าดูจากรายวันรูปทรงเนี่ยนะในความคิดส่วนตัวอีกแล้วเป็นการกล่าวมีโอกาสที่จะกลับตัวและพุ่งนะคะนะดิฉันเชื่อเร็วๆนี้ต้องพุ่งแน่นอน เพราะรูปทรงนี้นะคะ มันลงมาแล้วค่ะนะมาจุดรับแล้วมันก็อยู่ที่จุดรับนานมากค่ะ จุดรับเดิมนะคะนะอยู่นานมากมีโอกาสค่ะ เพราะมันก็รอข่าวหลายๆอย่างนะคะ มีโอกาสที่มันจะกลับพุ่งค่ะนะนั่นก็คือการกล่าวของดิฉันนะคะนะก็มารอลุ้นค่ะว่ามันจะพุ่งหรือไม่นะคะ มาดูกันค่ะนะคลิปนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับคนรักลูน่าค่ะนะลูน่าก็ต้องคอยติดตามนะแผนของลูน่าอย่างเดียวค่ะ ถ้าเกิดใครชอบช่องนี้นะคะ สามารถกดติดตามและมาฟังข่าวได้ทุกตอนเช้าของเวลาประเทศไทยค่ะ